นี้ มีของเล่นตัวใหญ่ๆอีกตัวหนึ่งครับ มาลองแนะนำกันดูครับ เป็นกล้องส่องทางไกลหยอดเหรียญของ Kowa นะครับ โมเดล BL-8H นะครับ กล้องตัวนี้อัตราขยาย 20 เท่านะครับ หน้าเลนส์เนี่ยวัตถุอยู่ที่ 80 มิลครับ Kowa BL-8H เนี่ยเป็นกล้องส่องทางไกล แบบหยอดเหรียญหรือว่าเป็นกล้องชมวิวก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้คือถ้าระบบหยอดเหรียญคือจะมีติดตั้งตัวหยอดเหรียญมานะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ตั้งได้ว่าจะเอาเหรียญเป็นเหรียญ5 บาท 10 บาท อย่างตัวนี้เนี่ยที่ สั่งมาเนี่ยมันจะเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาได้ว่าเราต้องการให้ชัตเตอร์เนี่ยเปิดนานแค่ไหนนะครับคือถ้าเกิดว่าจะเป็นกล้องชมวิวข้างนอกก็จะไม่มีระบบหยอดเหรียญนะครับ กล้องเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้ผมยืนบนเก้าอี้นิดหนึ่ง เวลาติดตั้งกล้องเนี่ยอาจจะต้องมีตัวเก้าอี้มาวางนะครับสำหรับความสูงมาตรฐานชายไทยอย่างผม 160% เนี่ยมันจะสูงไปนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องตั้งฐานขึ้นมานะครับ ก็ งานเรียบร้อยนะครับ Kowa ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เลนส์คุณภาพดีมากนะครับ ที่สำคัญก็คือกล้องตัวนี้เป็นระบบชัตเตอร์ กล่าวคือ การใช้งานเนี่ยกล้องเนี่ยสามารถจะขยับได้ปกติทั่วไปนะครับ แม้ว่าจะไม่หยอดเหรียญหรือถูกตัดเวลาแล้วก็ตาม เพียงแต่พอเวลาหมดปุ๊บเนี่ยมันชัตเตอร์ข้างในมันถูกตัด มันทำให้เราไม่สามารถเห็นมุมได้นะครับ แล้วพอเราหยอดเหรียญเข้าไป 10 บาทปุ๊บเริ่มทำงานเนี่ย หน้าชัตเตอร์ก็จะเปิดทำให้เราสามารถส่องดูวิวได้นะครับ ในเวลาที่กำหนดนะครับ ก็ทำให้สะดวกการใช้งานนะครับ กล้องหยอดเหรียญ Kowa เนี่ยออกแบบเรียบง่ายมากนะครับ แล้วก็ ตั้งใจให้ทนทานก็คือไม่มีส่วนที่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ วัสดุทุกส่วนเนี่ยเป็น ไม่เป็นโลหะก็เป็นพลาสติกแข็งอย่างดี ไม่มีการปรับโฟกัสทั้งสิ้นนะครับ กล้องเนี่ยถูกตั้งให้ดูโฟกัสเนี่ยระยะ ค่อนข้างไกลนะครับ ก็คือต้องตั้งแต่ประมาณ 70 เมตรขึ้นไปนะครับ ถึงเห็นภาพชัดเจน ก็ ใช้งานสะดวกดีมาก เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากหากล้องหยอดเหรียญคุณภาพดีๆนะครับ Made in Japan ครับตัวหนึ่งครับ ก็ ลองดูครับ ถ้าใครอยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นกล้องหยอดเหรียญหรือกล้องชมวิวนะครับ ติดบนสำนักงาน ติดบนตึกสูง หรือว่าติดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ลองเข้ามาดูกันนะครับ เข้า BL8H ว่าครับ